เราเชื่อว่าเขาเป็นคนผิด แต่เนื่องจากเขาไม่ยอมรับสารภาพ เราต้องขอความช่วยเหลือจากเชมเมอร์เท่านั้น
เวลาที่ลูกมองไปที่คนอื่น ลูกจะแสดงทุกสิ่งที่พวกเขาละอายใจ ลูกมีพรสวรรค์
คนอื่นพากันกลัวหนู มันไม่ใช่พรสวรรค์หรอกค่ะ
หนูจะไม่เข้าใจจนกว่าหนูจะได้เรียนรู้ว่าเวลาใดควรใช้มัน
นิโคเดมัสถูกพบว่าเมามาได้สติ มีดอยู่ในมือของเขาและมีรอยเลือดของเหยื่ออยู่ด้วย
และเวลาใดไม่ควร
สร้างจากหนังสือขายดีโดยเลเน่คาเบอร์บัวส
มองมาที่ฉัน มองเข้ามาที่ดวงตา หนูไม่เห็นความสำนึกผิดของเขา เขาละอายใจในสิ่งอื่น แต่เขาไม่ได้ฆ่าพ่อและแม่ของเขา แม่
ดีน่า
ฟ้าใหม่ ได้เริ่มแล้ว ตอนนี้ฉันเป็นลอร์ดแล้ว ฉันจะปลดปล่อยประชาชน
เราต้องไปอีกทางหนึ่ง
เธอเป็นลูกสาวของเชมเมอร์ใช่ไหม พวกเขากำลังประหารชีวิตแม่มดเชมเมอร์ เราต้องให้ประชาชนหนุนหลังเราดรากัน
พร้อมนะ
ความบริสุทธิ์ของคุณต้องได้รับการพิสูจน์และดรากันต้องถูกเปิดโปง นี่เป็นโอกาสเดียวเท่านั้นดีนะ
The Shamer's Daughter สาวน้อยพลังเวทกับดินแดนมังกรไฟ 10 กันยายนนี้